เริ่มจะตาสว่างกันบ้างแล้วใช่ไหมครั้งแรกที่ผมเห็นอัสซาดูลาเข้ามาสู่วัน บอกทันทีว่านี่คือยอดฝีมือที่ใครก็ปราบไม่ได้ตอนนั้นผมโดนถล่มเละเลย คอมเมนต์ก็หาว่าอวยต่างชาติโอ้ด่าคือด่าไม่บรรยะบรรยังอะแต่ละคนอะพอมาถึงวันนี้นี่เก่งๆกันทั้งนั้นเลยกลับมาบอกว่าไงรู้ว่าอัสซาดูลาชนะใครๆก็ดูออกใครๆก็รู้อย่างงู้นอย่างนี้ เมื่อก่อนไม่เห็นพูดอย่างนี้สักคนผมถึงออกมาย้ำเสมอว่าไอตอนที่ผมบอกว่า คนนู้นเก่งคนนี้เก่งคนนั้นเก่งอะเมื่อก่อนก็บอกไม่จริงเจอแต่มวยแบบเกรดยังไม่ถึงเจอมวยเกรดนู่นเกรดนี่ยังไม่เจอของจริง ผมก็เถียงเสมอว่า คนที่มีเข็มขัดก็เอาไม่อยู่ เข็มขัดจะกระเด็นกันเป็นแถวไม่มีใครเชื่อ แต่พอมาถึงวันนี้พอเทียบกับพันพยัคฆ์พอตอนที่อัสซาดูลาถูกประกบกับพันพยัคฆ์ปุ๊บและผมก็บอกว่าอัสซาดูลาจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ย ซึ่งผมก็อาจจะใช้คำนี้ค่อนข้างจะเลี่ยงคำนี้นะเพราะว่าใจหนึ่งก็อยากจะให้กำลังใจพันพยัคฆ์จึงเลี่ยงคำที่ผมเลี่ยงคำที่จะบอกว่าคู่นี้จริงๆมันห่างมากซึ่งก็แอบคาดหวังว่าพันพยัคฆ์จะทำได้ดีด้วยถึงแม้ไอ้เรื่องการวิเคราะห์ผมจะวิเคราะห์แบบตรงๆคนนี้เหนือกว่าคนนี้สู้ไม่ได้ก็จะแอบให้กำลังใจนักมวยไทยแต่ก็นั่นแหละระหว่างเชียร์ กับการวิเคราะห์ถึงทักษะมันเป็นคนละเรื่องกันอย่างทีมรักของผมแมนยูตอนนี้มันห่วยแตกผมก็บอกว่ามันเล่นไม่ดี ถึงแม้จะเชียร์ก็ตามนะคุณว่าตลกไหมคนพวกนี้ที่ตอนอัสซาดูลามาใหม่ๆก็บอกว่าเขากระจอกเขาเตะก็เบาอย่างงู้นอย่างนี้แต่ทีพอมาถึงตอนเนี้ยต้องรอให้โค่นคนโน้นคนนี้ก่อนอะ ถึงจะตาสว่างกันขึ้นมาว่าเขาของจริง
อ๋อ โอเคโอ้ยหมัดหนักเลยเป็นไงโอ้ยนี่มือเคล็ดอะคิดดูตายกันหมดอย่างงี้
คิมรันดามาติก็เช่นเดียวกันตอนนี้เขามาใหม่ๆเนี่ยผมออกมาบอกเลยว่านี่คือของจริงก็ไม่มีใครเชื่อจนกระทั่งต้องรอให้คนคนนู้นคนนี้คนนั้นก่อนคือคนพวกนี้ไม่สามารถคิดได้ว่าเขาเก่งจริงๆคนพวกนี้ต้องรอให้คนคนนู้นคนนี้ก่อน ถึงจะเชื่อว่ามันเก่งจริงๆมาถึงตอนนี้ดูคอมเมนต์ เปลี่ยนไปเยอะมาก จากที่เมื่อก่อนผมปล่อยคลิปอัสซาดูลาว่านี่คือสไตล์ ยู เอฟ ซี นี่คือสไตล์ที่ปกติแล้วค่าตัวมักจะเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านที่ ยู เอฟ ซี ดึงตัวไปโอ้คลิปนั้นนี่ผมก็โดนถล่มเละเหมือนกันแต่พอมาวันนี้เอ้าอวยอัสซาดูลากันซะงั้นแล้วที่ผ่านมาที่เข้ามาด่าผมนี่หมายถึงอะไรจะว่าไปคนพวกนี้ก็ตลกดีคำหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากก็คือ หกยอดกุมารหรือเก้าไอ้มดแดงจะไม่แพ้ใครจนกว่าพวกเขาจะปะทะกันเองตอนนี้เริ่มเข้าใจความหมายหรือยัง จะโยงไปหาแชมป์คนโน้นคนนี้ที่ถือเข็มขัดโยงมาได้เลยผมบอกเลยสู้ไม่ได้หรอกจนกว่าพวกเขาจะปะทะกันเองทักษะเท่านั้นคือคำตอบของทุกอย่างไม่ได้เป็นการดูถูกฝีมือของคนนู้นหรือของคนนี้แต่มันคือการเทียบทักษะกันว่า ใครบ้างที่ปราบเขาได้ ซึ่งคนที่จะโค่นพวกเขาลงได้ต้องเป็นก้าวไอ้มดแดงเท่านั้น บางคนทำคลิปออกมาบอกถึงจุดอ่อนของอัสซาดูลาว่าช่วงนี้ต่อยดีช่วงนี้แผ่วช่วงนี้อะไร ไม่ใช่เขาไม่แผ่วบางคนไม่เข้าใจศิลปะการต่อสู้สักนิดเลยด้วยซ้ำแค่มองด้วยตาดูไม่ออก ต้องลงมือปฏิบัติจริง ต้องไปคลุกคลีถึงจะเข้าใจพวกเขาว่าพวกเขากำลังทำอะไร ส่วนเมื่อคืนนี้ พันธ์พยัคฆ์ถูกน็อกเอาท์แบบที่หลายคนน่าจะอึ้งกันไปตามๆกัน เพราะว่าตอนที่อัสซาดูลาให้สัมภาษณ์เขาก็เปิดเผยว่านี่เป็นแผนของโค้ชของเขาที่เตรียมเอาไว้แล้ว จริงๆอัสซาดูลาไม่ใช่ไม่มีจุดอ่อนนะ สิ่งที่เขาทำมันมีเหตุและมีผลแต่ถามว่าผมจะบอกไหมผมไม่บอกอยู่แล้ว เพราะว่าสไตล์ของอัสซาดูลาคือสไตล์ที่ผมพยายามสร้าง มานับสิบปี พยายามศึกษามานับสิบปี เพราะฉะนั้นความรู้พวกนี้ผมไม่บอกใครอยู่แล้ว แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่า ใครก็ปราบไม่ได้ สำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว ในนั้นเราจะมีการวิเคราะห์ ก่อนเกมเทียบทักษะว่าคนนี้เทียบทักษะกับอีกฝ่ายแล้วสู้ได้ไหม สมัครกันได้ที่หน้าโปรไฟล์